พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เผยถึงการไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ รอหน่อย เดี๋ยวไปเอง ต้องดูวันที่เหมาะสม วันไหนไม่สำคัญ พร้อมยืนยันยังใจถึงใจกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเหมือนเดิม ไม่เคยทะเลาะกัน ส่วนเรื่องการเมืองก็ต้องว่ากันไป นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เผยถึงมาตรการรับมือนักท่องเที่ยวจีน ได้เตรียมความพร้อมแล้ว ไม่จำเป็นต้องแยกปฏิบัติหรือมีข้อห้าม คาดเดือนมกราคมคนจีนจะมาไทย 40,000 คน เดือนกุมภาพันธ์จะมา 50,000 คน พร้อมยืนยันไม่มีการล็อกดาวน์อีก ผู้บัญชาการทหารเรือเผยถึงการสอบสวนสาเหตุการอับปางของเรือหลวงสุโขทัย จะสอบถามถึงบุคคลภายนอก เช่น เรือสินค้า เรือน้ำมัน ที่มาช่วยเหลือกำลังพลว่าทราบเหตุและเข้ามาช่วยเหลือได้อย่างไร มีวิธีปฏิบัติอย่างไร ซึ่งต้องใช้เวลา ส่วนแผนกู้เรือต้องรอวันเวลา ทิศทางลม และระดับน้ำที่เหมาะสม ที่สำคัญคืองบประมาณที่ต้องใช้ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีไม่ขอตีตนไปก่อนไข้เกี่ยวกับการอภิปรายตามมาตรา 152 ใต้ยุทธการถอดหน้ากากคนดี มองไม่เหมือนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่เป็นการถามและเสนอแนะให้ปฏิบัติ ปลายรัฐบาลทุกคนก็อยากพูดเป็นเรื่องธรรมดา แบงก์ชาติเผยผลสำรวจความเชื่อมั่นทางธุรกิจ ในปีนี้ภาคธุรกิจส่วนใหญ่ตั้งเป้าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 5-10 จากปีก่อน ยกเว้นภาคการท่องเที่ยวที่รายได้จะเติบโตสูงกว่าร้อยละ 10 และยังมีความกังวลหลายปัจจัย โดยเฉพาะปัญหาการขาดแคลนแรงงาน และเศรษฐกิจโลกที่มีแนวโน้มชะลอตัว